สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องบ่าวแจ๊บสำบายด
สบายดีสวัสดีนะครับผม
ี มื้อนี้บ่าวโบอยู่ที่ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปทางขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อพาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งครั้งแรกในชีวิตนี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยบ่าวแจ๊บเห็นบ่ว้าว
ว้าวอันนี้คือ ครั้งแรกของบ่าวแจ๊บที่ลงมาสัมผัส
ว้าว
จริงๆพี่น้องเอาจริง
จริงๆ
ครั้งแรกของบ่าวแจ๊บที่ถนนมิตรภาพแล้วก็
โอ
ภาคอีสานบ่าวแจ๊บมีโอกาสได้เดินทางนั่งอยู่บนรถทัวร์อะไรกันนั่งอยู่ตรงข้างหลังเนาะบ่าวแจ๊บผมมีโอกาสได้ลงมาแบบนี้เลยนะยอมรับจริงๆนะพี่น้อง
้ โอ้
เว้นเสียแต่ว่าเพิ่นแวะปั๊ม เขาถึงมีโอกาสได้สัมผัสแต่ว่าแต่ถนนแบบนี้ผมมีโอกาสเลย ผมมีโอกาสเลยบ่โบ
อ๋ออาจจะบอกกันว่าเป็นทะเลของชีวิตเลย
เทื่อแรกของชีวิตและที่สำคัญถนนเส้นนี้เพิ่นแบบเหมือนกับเพิ่นสร้างแล้วอีกใหม่ๆบ่หรือในเพิ่นเพิ่นเพิ่น
คือผมมีการซ่อมแซมไหม
ซ่อมแซมใหม่บ่เบิ่งเอาพี่น้องนี่โอ้ย
บาจับจับเข้ามาเด้อบาจับอะไรทางเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
นี่ เห็นบ่
บาจับถามเจ้าอยู่นี่เนี่ยเจ้าเห็นถนนนี่เจ้ามักอีหลีบอกเป็นยังคือมัก
มักแห้งเลยพี่น้องคือถนนนี่นะบ่าวแจ๊บสิบอกตลอดครับว่ากับเพื่อนต้นบอกว่าต่อให้หน้ากล้องหลังกล้องอะไรแต่บ่าวแจ๊บจะบอกเลยว่าสิ่งที่บ่าวแจ๊บเห็นประเทศไทยแล้ว อันดับแรกที่บ่าวแจ๊บออนซ่อนเลยอยากอยากได้หรืออยากมีแบบนี้นี่คือถนน ถนนตั้งแต่เหนือฮอดใต้ตั้งแต่อีสานเขานั่งแล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดงามแบบนี้โลดนะ เฮ็ดงามเลยกับพื้นที่ถนนเพิ่นน่ะบ่บ่สังเกตว่า ทุกถนนจากจากกรุงเทพมาหาแต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ต่างจังหวัดเชื่อมหากันนี่ ตรงกลางอ่ะเห็นว่าเพิ่นที่มีมีพื้นที่กว้างใหญ่ขนาด
เอ้า
ถนนบ้านเฮาเนี่ยเต็มที่เนาะสมมติว่าถนนในเมืองเนาะ มันก็สิแบบนี้นะแล้วก็สิมีตรงกลางน้อยหนึ่งหรือมีเกาะตรงกลางน้อยหนึ่งแต่อันนี้เพิ่นบ่ บ่
เอ้า
บ่ออนซ่อนจักเห็นอะไรขอยังว่า ถนนมันเป็นมันเป็นอีกอันหนึ่งที่คนมาเห็นและสัมผัสได้เลยว่าเจริญหรือว่าเจริญ เจ้าบ่ต้องไปเบิ่งตึกในใน้กรุงเทพหรอก
โอ เบิ่งเจ้านี่คือจังโอเวอร์เกินเลยจะมักอีหลีว่าจะออนซ่อนอีหลีบ่
โอ้ แค่แค่นี้นี่แค่พื้นที่ตรงนี้ก็จะว่า มูลค่าการก่อสร้างเท่าไหร่แม่นบ่ยาวไปนี่แต่เพิ่นเฮ็ดขนาดนี้จะบ่บ่ออนซ่อนบ่บ่โบ จะบ่ออนซ่อนบ่ป๊าด
โอ้ยก่อนซ่อน โอ้ยบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บเอ้ยบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ ขอเห็นอีหยังบางอย่างบ่าวแจ๊บ
ใส่ใส่ใส่ยัง
มาพี่มาพี่
ยัง
เจ้าว่าหมังอีหยังนี่บ่าวแจ๊บ
โอ้อันนี้บ่
กินได้บ่ล่ะบ่าวแจ๊บ
ข่อยว่ากินบ่ได้ดอกบ่โบมันได้จะของนกบ่
ฮะ
ของนกเดี๋ยวแล้วบ่จับบ่จับ
มันหมางอีหยังแหละ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตสัมสัมผัสเบิ่งลูกเพิ่นแข็งบ่หรือจังได โอ้ลูกเพิ่นสุกแล้วมันจะนิ่มได้ทุกคน นี่
หมากอีหยังล่ะบ่าวแจ๊บ
น่าจะ
ฮะ
บ้านเฮาก็คือเคยเห็นอยู่ได้บ่โบนี่ได้ จักมันลูกหยัง แต่เฮาเอิ้นชื่อบ่บ่ถูก
โอ้มาไผหูบอกว่าจะไปเด้อบ่าวแจ๊บมาพี่บ่าวแจ๊บ
น่าจะนกน่าสิกินได้นะนี่เบิ่งนกน่าสิกินได้นะ
สำหรับถนนเมืองไทยคนไทยเห็นมีเรื่องธรรมดาเจ้าคือยังว้าวว้าวแล้วก็ว้าวว้าวแท้
แล้วแล้วบ่โบ เดี๋ยวค่อยค่อยสิว่านิดนึง อันนี้ แสดงว่าเป็นเศษดินเก่าที่เพิ่นเอาออกเนาะเนาะเพิ่นลื้อออกนะแสดงว่านี่
เศษถนน
เออเศษถนนเก่าเพิ่นลื้อออก
ชิ้นส่วน
อันนี้แสดงว่าเพิ่นอ่ามีการซ่อมซ่อมใหม่บ่
แม่น
โอ้
ไม่อยู่ตลอด
ไม่ตลอดถนนมันได้อีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เหมือนกับบ่ให้เก่าเลย
โอ้
แล้วระยะทางไม่รู้กี่โลต่อกี่เป็นเป็นหลายสิบหลายร้อยกิโลเมตรแบบนี้เพิ่นดูแลได้ขนาดนี้ทั่วถึงขนาดนี้บ่โบ
บ่าวแจ๊บย้อนเพิ่นมีความสามัคคี
โอ
ย้อนเพิ่นมีภาษีย้อนเพิ่นมีหน่วยงานที่ดี
้ โอ้
เพิ่นจังดูแลแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละเขตแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ
อันนี้บ่แม่นของอบตติ
บ่แม่นเนี่ยเป็นของหน่วยงานกรมทางหลวงเนี่ย
โอ้ โอ้เป็นกรมทางหลวง
แม่น
เพิ่นรับผิดชอบในส่วนของเพิ่นไปเลย
แม่นทางหลวงหมายเลขสองเนี่ยทางหลวงแผ่นดินเลยนะเนี่ย
โอ้
ถนนมิตรภาพ
อันนี้ โอ้มิตรภาพนี่เป็น แผ่นดินคือมิตรภาพบ่แจ๊บถามว่าได้ยินบ่ได้ยินคุ้นหูตลอด
เอา
ได้ยินตลอดว่ามิตรภาพถนนมิตรภาพแต่บ่แจ๊บบ่มีโอกาสได้ลงมาสัมผัสแบบนี้จริงๆนะทุกคนบ่มีเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อบ้านกับขับปั๊มน้ำมันถึงมีโอกาสได้เจอ มีโอกาสได้หยุดได้จอดได้ลงเนาะนะแต่ในถนนนี่เพิ่นบ่เคยจอดได้รถเพิ่นไปเพิ่นไปของเพิ่นเลยเพิ่นจะแวะปั๊มแวะเป็นเป็นเป็นจุดเป็นช่วงของเพิ่นเนาะนะเพราะฉะนั้นมาเห็นแบบนี้แล้วออนซ้อนพี่น้องเอ้ย
บ่าวแจ๊บ มิตรภาพนะบ่าวแจ๊บนะกลับไปเชื่อมต่ออยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวที่
เส้นนี้ไหน
หนองคายแมน
โอ๊บไปฮอดหนองคายพุ่น
เอาก็ไปพุ่นแล้ว
เอาบ่ได้ฮอดขอนแก่นฮอดนี่ซื่อบ่
ผ่านขอนแก่นไปอุดรไปไปหนองคายได้บ่าวแจ๊บเริ่มต้นจาก
ป๊าดพี่น้อง
ทางแยก ตรงถนนหมายเลขหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรี
อ๋อเริ่มจากตรงนู้น
แมน
อ้อสื่อว่ามิตรภาพตรงทุกคนเนาะในความหมายของความรู้สึกของหมาแจ๊บนะมิตรภาพนี่คือความหมายของความเป็นมิตรเป็นสิ่งที่ดีงามนะ เพราะฉะนั้นพอเห็นเส้นถนนนี่เหมาะสมขนาดกับสื่อนี่พอเห็นงดงามเหลือเกินเนาะมีความเป็นมิตรกับการเดินทางขนาด
โอ้โห
เอ้าเจ้าว่าว่า เจ้าเอาถ้วยกาแฟป้าไว้อยู่คนโซนนรถเจ้านี่ มันโบหกเลยนะเจ้าเบิ่งแม่บอกโอ้
ว่าสำหรับบ่าวแจ๊บ
เจ้าเบิ่งแม่นี่เจ้าเบิ่งแม่ เนียนกริบ
มาพี่มาพี่เจ้าอย่าเฝ้าอวยเวอร์เกินคอยสิพาจะไปเบิ่งข้างหน้าก่อนว่า
เนียนกริบ เอ้า ว่าเอาตามความจริง
คนอาจบางคนอาจจะมาเบิ่งมามีสำนีแหละอย่ามาอวดสิวะ
อ้าวไปเบิ้งขันว่าเนี่ยไปรถคนมักเลยแหละพิสูจน์นี่
ต้องไปพิสูจน์เนาะ ไปไปไป
ไปไปไปรถ ไปพี่น้องไปไปพี่น้องไป
พร้อมหรือยังนี่บ่าวแจ๊บ
พร้อมแล้ว
ไม่พร้อมแล้วสิไปได้เลยเนี่ย
ไปวะ
ไปตัวเนาะอดใจได้บ่ล่ะเจ้า
โอ้ไปเลยโบดบ่ได้เลยนี่
ให้เจ้าเบิ่งเขาสิเบิ่งความตื่นเต้นมาเจ้าสิตื่นเต้นอีหลีหรือตื่นเต้นอีหลอกบ่าวแจ๊บเอ๋ย
ตื่นเต้นไอลีขันทางอันนี้บอกเลย
โอ
ขันเรื่องทางนี่คอยบอกเลย
้ย อันนี้คือต่างจังหวัดไทยเป็นยังคืออยากไม่เห็นต่างจังหวัดประเทศไทย
คือ ด้วยความที่ จริงๆเลยความจินตนาการเราคิดว่าต่างจังหวัดมันก็ต้อง
จังได จังได
ถนนหนทางมันก็ต้องขนาดนี้ดอกสองเลนนี่ก็เลือๆแล้วในความคิดเรานะ
เอามันจะทั้งคือสิต้องบ่ต้องดีประเทศไทยมันต้องดีเด้สิเอาไปแบบ
ก็นั่นแหละในความคิดคิด
คิดมองที่เจ้าเคยอยู่นะ
ในความคิดคิดว่าเฮา โอ้ไปไกลขนาดนี้เนาะรถกับบ่เนี่ยยังจะเห็นรถมาพอต่างจังหวัดมันก็บ่ได้ร้ายขนาดนั้นนะในความคิดนะ
บ่ มันจะคิดจังซั่นบ่
คิดในนั้น แต่อันนี้ป๊าดจะเบิ่งถนน ขนาดขนาดวัด รถบริไลปานนี้เพิ่นยังใส่เต็มเหนียวขนาดนี้บุญทางปู
ยังบ่พอเท่านี้เลยบ่แจ๊บ
ยังอีกบ่
เจ้าเห็นเสาไฟบ่นั่น
เห็นเห็นเห็น
เพิ่นสามารถขยายออกไปได้อีกเด้
โอ้ อันนั้นเป็นของของถนนนี่บ่ของเจ้า
ของถนนหลวง
ของถนนหลวงไอ้ฮอดพุ่นรถฮอดเสาไฟพุ่น
ฮอดพุ่นแล้วนะ
ป้าตัวมันเป็นสิบเลนเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปกลับกันว่าในนั้นเลย
นี่แหละบ่แจ๊บประเทศไทยประเทศนี้เพิ่นต้องคิดเผื่อไว้อนาคต
โอ้เพิ่น โอ้บ่น่าเพื่อนต้นมักเว้าแท้บ่เพิ่นคิดเผื่อได้เพื่อนเพิ่นคิดเผื่อโอ้แบบนี้พื้นที่แบบนี้เพิ่นสามารถขยายต่อได้อีกเนาะพี่น้อง
เออนั่นแหละบ่แจ๊บอยากให้เจ้าเห็นแล้วก็เผยแพร่ออกให้พี่น้องเขาเห็นเนี่ยเช็ดอีหยังต้องคิดเผื่อนี่คอนกรีตลาดยางมึงที่เนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ครับผม
เพิ่นจะซ่อมแซมไปเรื่อยๆเลยบ่แจ๊บเนี่ย
อ๋อ
นี่จะเบิ่งนี่คือถนนต่างจังหวัดประเทศไทย
จริงๆลาดยางนี่ก็งามสันสีเอาเลยนะป่าโบเนาะ
เมื่อกี้นี่หมู่โทรหาบ่
แม่นแม่นมูลูฮะ
หมู่จะเห็นแล้วเป็นจังได
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นอยากไปเบิ่งเด้เพิ่นอยากไปเบิ่งสักครั้งเด้เพิ่นว่าอยากเบิ่ง
ถนนนี่นะ
ไป แม่น
เอ้า
คือ บ่เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่แบบ เพิ่นอยู่ในแบบค่อนข้างที่จะอ่าไกลจากตัวเมืองอยู่เพิ่นอยู่นะเพิ่นป่าป่ายางเด้
โอ้
อยู่สวนยางเด้เพิ่นอยู่สวนยางเด้
ว้า เอ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะครั้งแรกของชีวิตบ่าวแจ๊บที่เห็นถนนต่างจังหวัดก่อนหน้าเคยเห็นอยู่บ่ไปมุกดาหารนะบ่เห็นติ
คือไปมุกดาหารนี่ก็ถามว่าเคยเห็นบอกก็เห็นแต่ต้องยอมรับว่า อ่าตอนนั้นเพิ่นสร้างท่านแรกนะมีมีส่วนหนึ่งเพิ่นเพิ่นสร้างใหม่แต่ถือว่ามันยังบ่สำอันนี้เส้นที่เราขายเมื่อกี้นะ
อืม
ยังบ่สำนี่นะ
ก็คือว่าบ่าวแจ๊บอยู่อยู่บ้านเพิ่นอยู่อยู่สวรรณเขตเนาะเวลาข้ามข้ามมุกดาหารบ่
แม่นครับ ครับขามมุกดาหารเลย
เนี่ยมุกดาหารบ่าวบอกก็เลยว่าอยู่มุกดาหารบ่าวแจ๊บบ่เห็นบ่เป็นหยังคือจังจะมาว้าวมาว้าวมาว้าวมาโอ้โหแต่ถนนจุดนี้ต่างจังหวัดนี้
จุด จุดนี้นี่ก็ถือว่าต้องยอมรับจริงๆว่าตรงตรงที่เราลงถ่ายนะป้าตัวพี่น้องตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันได้บ่ทันได้ขยายเป็นสามเลนเนาะตรงนี้เนาะ
อืมอันนี้คือลาดยางบ่แจ๊บ
เป็นทางยาง อ่าแม่น
ลาดยางยางดีเสาไฟยางดีด้านซ้ายมือเนาะพี่น้องเนาะดอกจานก็มีเด้
ผู้ขยายอีกป้าตัวผู้เสาไฟใกล้ขนาดไหนพี่น้องเอ้ยพูนะ พูนะ
อยากจะบอกเลยว่าบ่าวแจ๊บนี่โอ้โหทึ่งถนนต่างจังหวัดประเทศไทยคลิปนี้ฝากให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้เบิ่งแล้วก็ให้บ่าวแจ๊บได้สัมผัส
อู้ แมนครับ ครับผม
ฝากคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดไปให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้บ่าวแจ๊บ
ครับผมเพราะว่า
ว่าฮะ
ต่างจังหวัดจริงๆเนาะบอกว่าคอยยืนยันนะพี่น้อง
ต่างจังหวัดอีหลี
คอยนั่งรถมานี่สักพักใหญ่เลยนะ ตั้งตอนนี้เฮาเฮามาออกมาประมาณตอนพี่น้องประมาณหกโมงกว่าหรือเจ็ดโมงเลยเฮาออกมา แต่ว่า ตอนนี้นะทุกคนจะบ่ายสองแล้วจะบ่ายสองแล้วเพราะฉะนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่แถวสระบุรีเนาะเฮาก็นั่งรถกันมานี่
จังใด จะเบิ่งนี่ก่อนเนี่ยเบิ่งนี่ก่อน
โอ้พี่น้อง
ไอ้หยังเนี่ยกระต๊อบบ่
โอ้พี่น้องยังนี่ยังนี่บ่โบยัง
เบิ่งนี่เบิ่งนี่บ่แจ๊บนี่พี่น้องเอ้ยนะนี่คือความ
อ๋ อสุดยอดเลย
อีกโมเมนต์หนึ่งของการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ การไปต่างจังหวัด
ถนนดีนะครับการค้าขายก็ดีนะผลิตภัณฑ์ก็ส่งเทือถึงอย่างดีนะบ่าวแจ๊บนะ
โอ้ มันเอาไปเอาไปใช้ก็ได้เนาะเพราะถนนมันกว้างเนาะ
โอ้
ถ้าลองเป็นสองเลนนี่ก็สิยากได้นี่พี่น้องพอใหญ่ได้ไง
นี่ เอาเอาอันนี้ฝากไว้พี่น้อง้เบิ่งเด้อนี่นี่อีกหนึ่งแนวทาง้
โอ โอ สิคน
บ่าวแจ๊บก็ได้เห็นก็ได้สัมผัสบ่าวแจ๊บ
ครับ
ถ้ามีคนมาว่าให้เจ้า
ครับ
เจ้าสิเครียดบ่
ว่าเรื่องไหนบัดนี้มันต้องอยู่ที่เรื่องอีกเด้
โอ้ยก็สิว่าขอโทษเด้อบ่จะขอขอโทษเด้อ
อ่าว่าว่ามาเลย
บักบ้านนอกเอ้ยเห็นถนนซำนี้ก็ตื่นอกตื่นใจ
คอยกสิตอบไปทันทีโลดนะ
นะ ถ้าไปเห็นเมืองนอกเมืองหน้าไกลๆพุ่นสิบ่บินได้บ่ว่าซั่น
ถ้าสมมตินะอันนี้อันนี้คอยบ่ได้
สมมุติจังไหน
สมมุติว่าคำเว้านี่เป็นของคนไทยเว้าเนาะคอยก็สิยอมรับเลยว่าคอยคือคนบ้านนอก
อื
เพราะว่าหยังเพราะหยังเพราะคนไทยบางทีเพิ่นชินนะบ่โบเจ้าเชื่อบ่
ม อืมอ่าเสื้อเสื้อเสื้อ
บางคนเพิ่นชินกับสิ่งที่เพิ่นเห็นนี่เพิ่นคิดว่าอุ้ยมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่เพิ่นบ่เคยเห็นบ่อนเฮาอยู่บาดที่นี่ไดสมมุติเป็นคนไทยเพิ่นบ่เคยเห็นบ่อนเฮาอยู่
อ๋อ
เพราะเพิ่นว่าอยู่กับสิ่งเหล่านี้ประจำ
เอาเข้าใจ
ถ้าเพิ่นไปเห็นของเฮาอยู่เพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิตาค้าง <laughs> บ่แม่นว่าไอ้นี่เพิ่น ดีใจไดเพิ่นสิงง
บ่
<laughs> อีหยังบ่อยู่ได้เนาะสิเพิ่นนี่ได้บาดนี้เพิ่นสิคิดอย่างนี้ได้
ว่าซั่นบ่ ว่าซั่นบ่
หั่นนะในนั่นแหละแต่ถ้าเป็นคำถามนี่เป็นของคนบ้านประจำตำกันเนาะหั่นนะ
เอา
ที่บ่มีโอกาส มีทางแบบนี้แต่มาดูถูกสิ่งที่ว่าอ่าเจ้าเห็นนะตรงนี้ข้อยก็สิว่าเลยว่า คนคนบ้านนอกแต่ว่ามีโอกาสได้เห็นได้ส่งสิ่งนี้ให้เจ้าเห็นควรที่จะเบิ่งแล้วก็ศึกษาเอาไว้ได้
ว่าซั่นบ่
แม่นควรที่เบิ่งแล้วก็ศึกษาเอาไว้แล้วก็ชื่นชมนำถ้าเฮาบ่มีเท่านั้นเอง
โอ้ โอ
แล้วก็
้
ลองศึกษาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดได้ว่าจะมีโอกาสได้แบบนี้ในใน ชั่วชีวิตของเฮาจะมีโอกาสได้ใส่ถนนงามๆแบบนี้บ่คิดแบบนี้นะ
เอ้าเพิ่นบ่เคยมาเห็นแหละเป็นหยังเพิ่นคือจังบ่ชื่นชมเป็นหยังเพิ่นคือจังด้อยค่าซั่นคนพวกนี้
อาจจะเห็นอ่าปฏิกิริยาของบ่าวแจ๊บสมมุตินะ
โอ้
การแสดงออกที่บ่าวแจ๊บเห็นแล้วบ่าวแจ๊บชื่นชมบ่าวแจ๊บชื่นชอบเนาะบ่าวแจ๊บมักในถนนที่มันงามๆแบบนี้บ่าวแจ๊บอยากได้มันมัน
อืม
พอกันได้เนาะอันนะแต่ว่า
โอ้ย
เอาว่าพื้นนะนะแต่บ่าวแจ๊บอยากแสดงให้รู้ว่าเฮ้ยมันอยากได้อีหลีแบบนี้งามอันนี้เป็นตาอ่อนซ้อนขนาด
เพิ่น เพิ่นก็สิว่าจังซี่แหละก็แม่นแหละเจ้าเฮ็ด YouTube อยู่เจ้าก็เฮ็ดอยู่เมืองไทยหากินอยู่ประเทศไทยชื่นชมแต่เมืองไทย เจ้าก็ต้องอวยเมืองไทยเพิ่นสิว่าจังซี่ได้บ่แจ๊บ
ข้อยก็สิว่าไปนี่เลยอันนั้นก็
จังไดล่ะเนี่ย
คือ ประเทศไทยเนี่ยข้อยชื่นชมตั้งแต่ได้มาอยู่แล้วข้อยบอกตรงเลยเนาะตั้งแต่เมื่อก่อนที่ข้อยพอข้อยซื้อโทรทัศน์เครื่องน้อยๆจอขาวดำ
อู้ เจ้าขาวดำ
ข้อยก็อยากเบิ่งโทรทัศน์อยากเบิ่งละครไทย
โอ
อยากเบิ่งนักมวยไทยอยากเบิ่งนักฟุตบอลไทย
้ โอ้
ข้อย พอข้อยได้ซื้อบ่มีแล้วก็หาหามาซื้ออยากให้ลูกได้เบิ่ง
ซื้อ อยากได้เบิ่งเมืองไทยนี่บ่ผ่านโทรทัศน์บ่โอ้
แมน แมนพอเฮาฟังภาษาไทยออก
โอ
ฮู้เรื่องแล้วก็นักกีฬาไทยต่างๆเฮาก็พอฮู้เฮาเบิ่งเฮาชื่นชมบัดนี้
้
เฮาเฮ็ด YouTube เฮามาเฮามีโอกาสอยู่ประเทศไทยอีก
โอ้
เฮาเห็นสิ่งที่ดีงามเฮาชื่นชมอยู่แล้ว
โอ
ไผสิว่าจะอวยบ่อวยอะไรแต่แต่ถ้าว่าเมื่อบ้านเลยเฮาก็อวยบ่เฮาก็อวยคือเก่าถ้าตัวใดเป็นดีเฮาก็ชื่นชมอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแต่ถ้าเฮาบ่มีทางนั้นแบบนี้มาอวยบ่ชมเฮาก็สิชมเลยเฮาก็อาจสิชมแบบธรรมชาติตรงไหนตรงหน้าโอ้เขาเขียวงามเนาะ
้ อืม
โอ้ต้นไม้นี่
อ๋อ
ต้นไม้นี่สวยงามเนาะอะนะโอ้ต้นไม้ต้นเขียวดีโอ้โหสมบูรณ์ดีอะนะแต่ถ้าเกิดเฮาเห็น บางครั้งถนนดินแดงบางทีเฮาอาจจะโอ้ตรงนี้ถือว่าถนนดินแดงเนาะ ฝุ่นเปื้อนเฮาก็จะว่าตามความจริงวันนี้ได้บัดนี้อะนะ
อ๋อ
ถ้ามันมีบนชมมันก็ชม อันนี้มันมีหลายเฮาก็ต้องชมหลายเนาะถ้ามันบ่มีเฮาก็จักสิชมหยังแต่มันมีอะนะมีให้เฮาเห็นการชื่นชมเนาะเนี่ยบอกจะบอกความฮักความแพงนี่เฮาสิมักสิแนมหาข้อดีของกันและกัน
จะสั่นบ่
อ่าถ้าเมื่อใดคนเกลียดกันจะมองหาข้อเสียอย่างเดียว
อืม
แต่เฮาบ่บ่บ่ได้มีความเกลียดชังกันอยู่แล้วมีแต่ความฮักแพงกันบัดทีนี้แล้วมันก็มีสิ่งดีๆจริงๆเฮาก็อยากเอามาชื่นชมอยากให้คนได้เห็นพร้อมว่าที่เฮาเว้านี่มันจริงบ่สำคัญเลยบ่โบเอาหลักมันก็เอาหลักฐานแหละเอารูปภาพจริงมาให้เขาเบิ่งบัดทีนี้นะ
อ๋อนำเสนอความจริง
คอยเลยกล้าเว้าแม่นให้คอยนั่งเว้าในห้องนั่งเว้าในห้องคอยบ่มีทางที่จะเว้าแบบนี้ได้บ่โบ
อ๋ออ๋ออ๋อจังสันจังสันจังสัน
แม่ สำคัญที่เจ้าภาพมาคอยเบิ่งสถานที่จริง
เอา
แล้วกับภาพจริงคอยเลยกล้าเว้าเว้าตามความเป็นจริงอะนะ
เอาแล้วบัดนี้ข้อยสิให้เราจากเบิ่งเด้
เอาละคอย
เห็นเสาไฟบ่นั่น
เห็นเห็นเห็น
พวนนั่นกับเสาไฟเด้
ฝั่งนั้นสบาย
อันนี้ก็หลอดไฟเด้
ตรงกลางอีก
เอ
โอ้
ยเฮ็ดเพื่อประชาชนอีหลีเนาะบ่แจ๊บเนาะ
้ยบ่โบย พี่ลึกหรือบ้านเพิ่นนะ
เคยสงสัยบ่ว่าแจ๊บเพิ่นเอาเงินมาแต่ไสมาสร้าง
จริงๆมันก็มีความสงสัยนะบ่โบว่า
นั่นน่ะนี่นี่คอนกรีตเนี่ย
เพราะว่ามันหลายอีหลีโลสร้างแบบหลายอีหลีบ่โบสร้างจนในความรู้สึกเขาว่ามันโอ้โห
โอ้โหนี่คอนกรีตนี่เห็นบ่
เนี่ยมันสุดยอดแบบนี้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่นสงสัยว่าเพิ่นเอาเงินมาไสมาสร้าง
สงสัยอยากถามเลยแหละว่าเอามาแต่ไสเพิ่นเอามาแต่ไสคือเรียกว่างบมหาศาลขนาดนี้
เอา
แล้วบ่แม่นเส้นเดียวมันหลายจุดหลายมุมหลายบอนน่ะนะบ่โบ
มันจังซี่บ่แจ๊บมีคนเคยมาคอมเมนต์มีคนเคยมาบอกแล้วเด้
โอ้เพิ่นบอกเลย
เพิ่นว่าโอ้ยเอามาจากภาษีประชาชนโอ้ยคือหลายแท้ข้อยก็สงสัยอยู่เด้
อ่ะเขาว่าละภาษีมันมันมีทั้งตึกลานอีกล่ะต่างๆโรงพยาบาลโรงเรียนอีกล่ะอันนั้นก็
เอาแหละเพิ่นก็บ่ได้สร้างแต่หม่องเดียวเด้ทางลอยฟ้าไปเหนือไปใต้ไปอีสานรถไฟฟ้ารถโอ้เจาะขุดดินสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอาคารสร้างน้ำสร้างโอ้หลายๆอย่างเด้บ่แจ๊บ
อ่ะ หลายๆอย่างจนนับบ่ไหวบ่ถ้วน
โอ้ ยเงินมาแต่ไสน้อพี่น้องก็ยังสงสัยกันเพิ่นเด้
ภาษีมันคือหลายแท้เพิ่นเก็บหลายแท้บ่เก็บแพงแท้บ่บ่โบ
โอ้โหก็เพิ่นบอกว่าโอ้ประชากรเพิ่นเจ็ดสิบล้านคนบ่าวบ่เอ้ยเพิ่น้
โอ
นะเพิ่นก็ต้องเก็บได้หลายเนี่ยแล้วก็เอาเงินจากนั้นมาเฮ็ดปึ๊บ
โอ้ โอ
แล้วก็มาสร้างปึ๊บแล้วประชาชนก็อยู่ดีกินดี
้ โอ้
แล้วก็มีเงินมาจ่ายภาษีเพิ่นนอกจากภาษีบุคคลแล้วว่าจะเพิ่นยังภาษีรถนำนี้
โอ้
ป้ายวงกลมนี่เด้
รถต่างๆเหล่านี้เพิ่นก็เก็บภาษีเลยเนาะ
แม่นภาษีคนเฮ็ด้งานเพิ่นก็มีเสียภาษีเด้
โอ โอ้ครับ
และเงินเดือนนี่บ่แจ๊บ
หมูตรงนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะบ่โบนี่
เออจะเบิ่งที่จะเบิ่งที่บ่แจ๊บนี่คอนกรีตเด้เนี่ย
ป๊า ด คอนกรีตมาเลยบัดนี้
โอ้โหนี่นี่กรุงเทพสกลนครนครพนมคิดฮอดบ้านอยู่บ่ว่าแจ๊บ
ป๊า ด โอ้คิดฮอดบ้านเลยไป
ใกล้สงกรานต์แล้วเด้อใกล้สงกรานต์แล้วเด้อพี่น้องนี่
และอีกอย่างมื้อนี้บ่โบสิพาบ่จะไปใกล้อ่าประเทศลาวมากที่สุดพอสมควรแล้ววันนี้นะ
ว่าจังได ปลาแม่น้ำโขงเลยเด้
ไปใกล้ๆแม่นแม่น้ำโขงเลยโอ้โหคอยเห็นบ้านเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าจะโฮอย่างเดียวนี่เด้นี่เด้นี่เด้
เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้เห็นบ่
เขาบ่ค่อยดีปานใดเนี่ย
ชัดเจนเลยบ่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะนี่
นี่นี่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดได้เนี่ย
เห็นบ่เห็นโลดบอกแล้วนิดเดียวเพิ่นก็เพิ่นบ่ให้ชำรุดเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดใหม่เลยเห็นบ่อลังการทันทีโลด
นี่ ถนนดีเพิ่นยังเฮ็ดใหม่จังซี่บ่แจ๊บ
เฮ็ดใหม่เนาะอู้ถ้าเป็นบ้านเฮานี่โอ้กูแลนไปเลยได้อีกสิบปีนะนี่
ว่าซั่นบ่
อ้าว
นี่นะ
แมน
คือบอกโพดบอกโพดแต่ว่าแจ๊บ
อุ้ยฝั่งนี้เจ้าเบิ่งยังเจ้าคิดไม่เห็นหลุมไม่มีหลุม
ใส่ ใส่ใส่ใส่
บ่ได้มีหลุมมีบ่อฝั่งแถวแลนนี่
ห่วยขนาดบ่มีเพิ่นยังเฮ็ดใหม่
เพิ่นเอาใหม่พอเพิ่นเพิ่นเบิ่งคุณภาพถนนแล้วอาจจะอันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่โลด
บ่แจ๊บเพิ่นบ่เฮ็ดใหม่ธรรมดาแล้วแจ๊บเพิ่นขูดออกบ่เด้
เอาออกเบิด
ขูดออกบ่เด้
แม่น
บางทีว่าจะและส่วนที่มันขุดออกนี่ผมจะฮู้ว่าเพิ่นเอาไปใส่
นั่นแหละอยากรู้คือเพิ่นเอาไปใส่ก่อน
เพิ่นบ่ได้เอามาถมถนนคือเก่าเด้เพิ่นอาจจะไปไว้ส่วนอื่นเพราะว่านี่อาจจะเป็นคล้ายๆกับว่า
มัน
ทรัพย์สินของหลวงแล้วแหละ
โอ
คนที่มาประมูลเฮ็ดมายังเฮ็ดคุณต้องเอามาใหม่เด้
้ โอ้ต้องเอาใหม่เนาะ
เอามาใส่ใหม่แล้วมันสิขุดจากนี่มาใส่ตรงนั้นบ่ได้เด้บ่แจ๊บ้
โอ นึกว่ามาบดใหม่เลยเอาลงบนเก่าบ่แม่นเนาะ
ก็บ่แม่นเด้ก็ต้อง
โอ
อาจ้จะขึ้นหลวงไปบ่บ่เข้าใจสักขั้นเด้
โอ้แสดงว่าเพิ่นก็ต้องเอาตัวใหม่มาใส่บาดนี้เนาะ
อ้าวมวยนำมาประมูลเฮ็ดแล้วมวยสิมาเอาตัวเก่าไปก็ซ้ำบ่ประมูลแล้วแบบนั้นบ่แจ๊บแม่นบ่
โอ้เพิ่นจะต้องแบบว่าชัดเจนเนาะในเรื่องแบบนี้เนาะ
ชัดเจนนี่คือทรัพย์สินของหลวงเลยเด้ข้องแผ่นดินได้เลยบ่แจ๊บ
โอ แม่น แม่นแม่น
นานี่เอ๊ะป้าบ่คิดแบบนี้ถือบ่เนาะหรือบ่ถือวะ
กับต้องให้ฝาก เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นฮู้กับเฮาอยู่แล้วแม่นเพิ่นฮู้กับเฮาอยู่แล้ว
คอมเมนต์มาเนาะ เพราะว่าดินที่มันขุดอันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดใหม่บ่หรือว่าเพิ่นเอาไปเก็บไว้จังไดหรือว่าเอาไปจังไดเนาะ
แม่น เพราะว่าจำนวนบ่น้อยนะบ่โบจำนวนบ่น้อยนะ
บ่แจ๊บเนาะ บ่น้อยเด้เนี่ย
ดินที่เอาออกไปนี่ เพราะว่าหนาอ๋อเดี๋ยวเบิ่งหนาขนาดนั้นเบิ่งเนี่ยความหนาเพิ่นขนาดนั้นที่เพิ่นเอาออกนะเบิ่งครับบ่โบ
เห็นบ่เห็นบ่
น่าจะสามสิบเซนหรือยี่สิบกว่าเซนขึ้นสามสิบเซนนู่นน่ะ
โอ
เอาดินออก้ล่ะ
ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่
อืม
นี่คือถนนที่บ่าวโวกก็ได้มาสัมผัสกับบ่าวแจ๊บมาเห็นนี่คือ
ครับผม
แยกประทายบ่าวแจ๊บ
อำเภอประทายเนาะ
ถนนหมายเลขสองศูนย์สองเด้
โอ
นี้่
ครับ
บัวใหญ่ขอนแก่นตรงไปเห็นบ่บ่าวแจ๊บ้
โอ
นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโวกเองอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นโอ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
้ ประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์เห็นบ่เห็นบ่บ่าวแจ๊บนี่นี่นี่
นี่เลย ครับ
ประชาชนมีการค้าขายมีงานทำเห็นบ่
เนาะ คือเพิ่นเฮ็ดหยังก็สามารถได้ขายหมดเนาะด้วยด้วยด้วยไอเดียของเพิ่นเนาะสามารถได้ขายหมดเพราะว่าประชาชนทุกคนก็บริโภคแตกต่างกันไปเนาะทุกคนเนาะ
นี
นี่บังคลาม
่สิ่งที่อยากนำเสนอนะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวบาบูจะพาบาจะไปเบิ่งข้างหน้าอีก
ข้างในเนาะข้างในถือว่ายังไกลอยู่เลยบาโบนี่เนาะน่าจะลงนะ
เขามากวดที่ยังถนนนี่บ่แจ๊บ
โอ้ พี่น้องเบิ่งในความสามัคคี
โอ
โอ้้
เบิ่งสั่นบ่เจ้า
แม่นและอีกอย่างก่อนเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นทำความสะอาดก่อนเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นสิทำความสะอาดก่อน
อ๋อ บ่แจ๊บเดี๋ยวสิมี เอฟ ซี บ่เสือจะเบิ่งเห็นบ่
น
อำเภอพลสามสิบกิโลเมตรขอนแก่น
ี่ อ๋อ
ทางคอนกรีตจะเบิ่งนี่บ่แจ๊บ
เอาอีกแล้วเห็นบอกบาโบคือเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบาโบให้ให้มันแบบว่าซ่อมไปจนหมดเอาไปมาหมดเส้นทางนี้เลยนะเนี่ยเนาะ
อ้าวโธ่ เจ้าอย่ามาหาข่อยบอกเลยว่าเจ้าเห็นบ่เสาไฟนี่จะเห็นบ่ตรงกลางน่ะก็คือมันเปิดได้เพราะมันบ่เฮ็ดไว้โชว์นี่เนี่ย
ปา เนาะ
นะบ่แจ๊บนะ
ยามยามคืนเพิ่นเปิดบ่นี่
เอาเปิดตัวเนาะ
โอ้
เพิ่นบ่ได้มาย่างเปิดเด้แต่เพิ่นก็เลยบ่ได้มาขี่รถเปิดเด้
โอ้ เพราะว่าเป็นหยังคนถามว่าเพิ่นเปิดบ่เพราะตรงนี้มันมันบ่มีบ้านคนอยู่ตรงนี้เนาะเพิ่นก็เปิดเนาะนึกว่า
จังไหน โอ้
เปิดทั้งคืนบ่
ก็สิเปิดทั้งคืนตัวกลางคืนมืดก็สิเปิดให้รถแล่นไปแล่นมาเห็นตัว
โอ้ เสา ไฟหลายไปนี่บ่เปลืองบ่บ่โบ
ก็สิเปลืองเลยบ่แจ๊บเปิดไฟมันต้องกินไฟได้บ่แจ๊บถ้าเปิดไฟบ่กิ้นไฟเนี่ยมันก็ห่วยวิเศษได้แหละนิมนต์พระมาสวดได้แหละ
โอ นั่นเลย โอ้
นะบ่าวแจ๊บนะ นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นและก็สัมผัสถึงต่างจังหวัดของประเทศไทย ยังมีอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวโบก็ถือว่าถ่ายคลิปวิดีโอในส่วนที่เป็นพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ให้บ่าวแจ๊บได้เห็น ต่อไปจะเป็นเมืองพลเด้อบ่าวแจ๊บเด้อ
ครับผม ต่อไปในเมืองพลขอนแก่นและเมืองพล
เอามีนเมือง้พอไม่มีมีแต่เมืองพล
โอ มีแต่เมืองพลแมนครับผมครับ
บ่าวแจ๊บการเดินทางวันนี้ เจ้าได้อีหยัง
ความสุขแบบสุดๆมาโบบอกเลยความสุข
แม่นบ่ วันไหนคอนเทนต์อย่างเดียวบ่
ความกำไรชีวิตของข่อยเลยอันนี้มือนี่นะข่อยบอกเลย
โอ
กำไรชีวิตของข่อยเจ้าอย่าลืมนะมาโบสมมติว่า
้ จังได
วันหนึ่งข่อยเมื่ออยู่บ้านเนี่ยเจ้าคิดว่าข่อยจะมีโอกาสได้แบบนี้บอก
เอา ห่วย
เอาตรงเลยนะแล้วที่มีโอกาสกอบโกยบรรยากาศแบบนี้มาใส่ตัวเองบอก
คือสิว่าถ้าบ่มีนะสบว่าเฮาก็มีคือกันเด้
ถนนแบบนี้ข่อยสิมีบ่
อ๋อยังบ่ทันมีเนาะว่าซั่นเนาะว่าแจ๊บเนาะ
บ่มีเต็มที่ข่อยจะขี่มอไซค์ไปตามอ่าถนนลาดยางสองเลนแบบแบบอ่าเก่าๆแน่อันนี้ตามความจริงที่ไปเป็น้ไปเนาะทุกคนเนาะแล้วมันสิเดินทางไกลไปนี้ได้บ่ล่ะบ่ได้ได้บ่โบ
โอ บ่ได้แม่นบ่
อันนี้เดินจากกรุงเทพมามุกดาหารมาโอ้โห ข่อยเมื่อคืนข่อยนอนตื่นตีสามย้อนยังข่อยตื่นเต้น <laughs> ข่อยบอกตรงเลย
อ๋อว่าสิได้มา อ๋อ
ตอนเช้าข่อยยังตกใจบ่โบไปแท้บ่หรือว่าเล่นเนาะนะ
นะว่าซั่นเนาะ
ข่อยโทรหาเจ้าเลยเห็นบ่
เอา
ตื่นขึ้นมานี่
เอาเอาสิบ่แจ๊บยังมีอีกที่จะชื่นชมเดี๋ยวขอสิ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนได้บ่แจ๊บ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวสิพอกันอีกคลิปหน้า
พอกันคลิปหน้านะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือคลิปวิดีโอของบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บนะท่านผู้ชมครับมาต่างจังหวัดประเทศไทย
ครับผม ว้าวครับ
เนี่ยเราจะนำเสนออย่างนี้แล้วก็จะนำเสนอเรื่องราวอื่นๆนะครับที่เราได้ไปได้สัมผัสนะฮะแรงงานลาวในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้บ่าวแจ๊บสตอรี่ของชีวิต
ครับผม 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 ครับผม
บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวไปน้องเอ๋ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำบายดีบ่าวแจ๊บ
สำบายดีบาโบสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ